การเป็นหัวหน้าอาจจะต้องคุมอารมณ์ให้ได้นะครับ หลักการง่ายๆอันหนึ่งคือพูดง่ายแต่อาจจะทำยากเล็กน้อยคือคำว่าเราต้อง control ไม่เปลี่ยนจากมโนกรรมวจีกรรมกลายเป็นกายกรรมนะครับ มโนกรรมก็คือเวลาเจอลูกน้องทำไม่ได้ดั่งใจมโนกรรมมันก็คือมันเกิดความคิดแล้วว่าโอ้โหมันงี้งั้นอย่างงู้นนะครับเนาะแต่ถ้าเรามีสติเราจะควบคุมไม่ให้เกิดเป็นวจีกรรม คือเราไม่ด่าเราไม่โพล่งออกมาในที่สาธารณะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่คงไม่มีใครถึงกายกรรมก็คือเอ่อแสดงอภินิหารนะครับนะในที่ทำงานก็คงไม่เหมาะนะครับเนาะฉะนั้นเนี่ยวิธีการฝึกง่ายๆคือก็คือการฝึกสตินะครับอาจจะเริ่มจากการจับลมหายใจว่าเฮ้ยถ้าเรารู้ว่าเรากำลังจะบ่นออกไปแล้วเนี่ยนะครับหรือพูดไม่ดีออกไปในที่ชุมชนเนี่ยเราหายใจลึกๆแล้วก็แบบพอสตรงนั้นให้ได้นะครับหรือถ้ามันหงุดหงิดจริงๆเราอาจจะมี exit door นะครับก็คือเฮ้ยไม่ไหวแล้วว่ะเดี๋ยวค่อยคุยกันแล้วกันเรื่องนี้คือเรา safety cut เลยตัดไฟ ก่อนที่มันจะระเบิดลงนะครับบอกเฮ้ยโอเคตอนนี้พี่เริ่มหงุดหงิดแล้วว่ะไม่ไหวจริงๆพี่พี่ขอตัวก่อนละกันนะนะครับคือเราไม่ใช่พระอรหันต์เราก็ต้องเข้าใจว่าแต่เราควรจะรู้ว่ากำลังถึงจุดจุดเดือดของเราแล้วจุดระเบิดของเราแล้วเราเราเราตัดไฟแต่ต้นลมก่อนดีกว่าเราเราฮาราคิรีตัวเองออกไปก่อนดีกว่าจากบทสนทนานี้